แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าโอ้โห
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเมื่อกี้ไตเติ้ลรายการแบบใหม
ใช่
่
ถูกต้องน่ารัก
น่ารัก
น่ารักจริงๆ เพราะว่ามีการทำเป็นกราฟิกแบบการ์ตูน ตอนนี้คือน่ารักหมดเลย แต่พี่ฝนเนี่ย
ทำไม
สวยแล้วกัน สวยแล้วกัน ผมให้เป็นสวย
ขอบใจมาก <chuckles> คิดนานเหลือเกินนะ
<chuckles> คิดก่อนไงว่าจะพูดคำไหนดี
<chuckles>
แต่ว่าเป็นกราฟิกใหม่ที่สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ เนาะ
รวมถึงวันนี้ครับเจซ่าของเราฮะจะพาเราไปช้อปปิ้งเสื้อสีเหลืองหลากหลายแนว เรียกได้ว่าใส่ทั้งเดือนไม่ซ้ำกันได้เลยนะครับรอช็อปเลย
ค่ะ ส่วนวันนี้ไทยซ่าค่ะเอาใจสายหวานเลยจะพาไปกินแบบขนมจากหลายจังหวัดเลยมีทั้งสิ่งที่ป๊อปปี้ชอบ
อะไรอ่ะ
เครปทุเรียน
โอ้ชอบที่สุด เดี๋ยวทุเรียนไม่ได้ชอบพี่ฝนชอบอย่างอื่น
มีขนมครกโบราณด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มเอาใจสายมูด้วยค่ะรอติดตามช่วงหน้านะคะ
ครับ ใช่ครับแต่ช่วงนี้สิครับพี่ฝนชอบทานอาหารญี่ปุ่นไหม
ชอบมาก
นี่ครับวันนี้สไตล์แบบเป็นเทมปุระสไตล์ฮากาตะครับคือต้องบอกว่าร้านนี้นะเขาโด่งดังมากๆแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่ที่เกาะคิวชูในเรื่องของการทำไข่ปลาเมนไทโกะฮะดูซิว่าร้านนี้มีอะไรน่าทานบ้างไปแซ่บกันเลยครับ
โอ้
ไทยแซ่บ สาวกเทมปุระห้ามพลาด ขอแนะนำร้านเทมปุระยามายะ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์เรื่องเทมปุระสไตล์ฮากาตะ ที่กรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน มีซอสรสเด็ด มาเสิร์ฟพร้อมผักทาคานะ ที่ทำจากผักกาดเขียวมิอิเกะ ที่มีรสอูมามิเข้มข้นจากคิวชู และยังมีไข่ปลาเมนไทโกะ ที่ใช้เวลาบ่มนานถึง 168 ชั่วโมง มีรสชาติเข้มข้นและกลมกล่อม ให้เติมได้ไม่อั้นอีกด้วย เมนูแนะนำ ชุดกุ้งเทมปุระ กุ้งตัวใหญ่ เนื้อกรอบเด้งหวานฉ่ำ และกุ้งบดไบโอบะ ที่จะได้ความหวานจากเนื้อกุ้ง และความหอมของไบโอบะ และยังมีเทนด้งหอยนางรม ที่ใช้หอยนางรมจากจังหวัดมิยากิประเทศญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในหอยนางรมที่ดีที่สุดในโลก หรือจะเป็นเมนูยากินิกุหมู นาเบะซุกี้เนื้อ รวมถึงเมนูข้าวหน้าปลาแซลมอนไข่ปลา ก็มีให้เลือกทาน จะมีเมนูอะไรน่าทานอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณรุตค่ะผู้จัดการร้านเทมปุระยามายะค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณรุตครับ
สวัสดีครับ
ะ
คุณรุต
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ถามก่อนเลยจุดเด่นของร้านยามายะเทมปุระคืออะไรครับ
เทมปุระของเรานะครับจะเป็นเทมปุระสไตล์ฮากาตะครับผม
มันเป็นสไตล์ไหนฮะฮากาตะเนี่ย
สไตล์ฮากาตะเนี่ยครับจะเป็นเทมปุระที่เน้นรสชาติของวัตถุดิบนะครับ
อืม
แป้งจะบางกรอบแต่ว่าจะเป็นกรอบนุ่มไม่บาดปากครับ
อ๋อ
อ๋อคือหลายๆครั้งที่เรากินเนี่ยปกติที่อื่นนะเรียกว่ากินจะเป็นกรอบเลยกรอบทั้ง
ครับ
อืม
ครับ
ชิ้นเลยแต่นี่คือกรอบด้านในจะนุ่มหน่อยแล้วก็
อา
ใช่ครับ
เน้นเรื่องของวัตถุดิบความสดของเขา
โอ้โฮ
ใช่ครับเน้นรสชาติและความสดของวัตถุดิบครับ
นี่คือสไตล์ฮากาตะ
เอ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ
อแล้วถ้าเกิดว่ามาถึง
อืม
เราควรจะเริ่มสั่งเมนูไหนก่อนดีคะ
เออ
ครับงั้นขออนุญาตแนะนำนะครับก็จะเริ่มจาก เทมปุระยามายะเซต A
อืม
นะครับ
เออ
เซตเอมีอะไรบ้างคะ
ซึ่ง ในเซต A นะครับก็จะมีกุ้งมีไข่มีปลาแล้วก็เป็นไก่ครับผมส่วนผักเนี่ยก็จะมีฟักทองและเห็ดหอมครับ
อืม อ๋อ อ๋อ หลากหลายแบบ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นหลากหลายคือถ้าใครที่แบบเทมปุระจะนึกถึงแต่กุ้งแ
ใช่ครับ
อื
ต่นี่
ม
ครับ
คือหลากหลายเลยมาให้ได้เลือกทานกัน
ครับผม
ใช่ไหมนี่คือเซต
อืม
A
เสิร์ฟมาแบบนี้ก็คือมีทั้งตัวซอส
ใช่ครับ ครับผมจะมีซอสนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
น้ำซุป
เกลือครับผม
อืม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคือที่ญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็จะสามารถทานกับเกลือได้
จิ้มกับเกลือ
อืม
ใช่ครับจิ้มกับเกลือเฉยๆไม่ได้
เฉยๆ อืม
สีเขียวคืออะไรครับ
จิ้มกับซอส สีเขียวเนี่ยนะครับจะเป็นเกลือ เกลือชาเขียวครับผม
อ๋อแล้วก็ชาเขียวเหรอ
เกลือชาเขียวโอ
ใช่ครับที่ร้านเนี่ยจะมีเกลืออยู่3แบบนะครับมีเกลือชาเขียวมีเกลือยูสึครับผม
้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเกลือแกงกะหรี่ครับ
อ๋ออาเดี๋ยว
นี่ขออนุญาตนะให้คุณผู้ชมได้ดูนิดหนึ่งนี่ๆๆดูนะนี่ๆดูดิ
ให้คุณป๊อปปี้ให้คุณผู้ชมดูเออนี่เกลือ3 สีนะคะ
เออผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นี่ๆๆนี่แบบนี้โอ้
ก็คือสามารถจิ้มกับเกลืออย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี่
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบเลยครับ
แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมข้าวด้วย
ใช่ครับ
นี่
แต่เห็นบอกว่าที่พิเศษมากเลยคือมีอะไรอีกคะ
ที่พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่ง
ครับ
ชุดเทมปุระ
เซต A
นะครับผมเซต A หรือว่าเซตต่างๆนะครับ
อืม ครับ
สามารถเติมเครื่องเคียงซึ่งจะเป็นไข่ปลาเมนไทโกะกับผักดองทาคานะได้ไม่อั้นเลยครับ
อืม
ฮะ
เติมไม่อั้นเหรอคะแล้วเซตนี้ราคาเท่าไรคะ
ครับผม เซตนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา350บาทครับ
อุ๊ยราคาก็ไม่แพงด้วย
350 บาท
ใช่ครับ
แต่ไข่ปลาเมนไทโกะนี่คือราคาจำได้ว่าแรงนี่ครับหายากด้วย
ใช่ครับเรา
อุ๊ยนี่ให้ทานได้ไม่อั้นเลย
ใช่ครับผม
อืม
โอ้เดี๋ยวนะอ้าวถ้าอย่างงั้นชิมหน่อยได้ไหม
ดีอะ อะ
เราชิมก่อนดีกว่าพี่ฝน
อะ
ได้ครับ
ลองชิมหน่อยว่า
เดี๋ยวพี่ต้องชิมอันกุ้งเออ
อันนู้นเหรอมางั้นผมไม่รอช้าแล้วนะขอลองทานหน่อยไข่ปลาเมนไทโกะ
ครับ
โอ๊ยนี่นะคะเวลาไปก็คือเติมได้ทั้งข้าวทั้ง
คุณผู้ชมดูครับ
ใช่ครับ
ไข่ปลาแล้วก็ทั้งผักด้วย
ใช่ครับ
<gasps> โอ๊ยตายแล้วมีความสุขคือปกติที่ญี่ปุ่นอะไข่ปลามันก็จะแพงเนาะเวลาเราไปเราจะซื้อกลับมาฝากที่บ้านเราจะรู้ว่ามันแพงที่นี่เติมไม่อั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับเติมได้ไม่อั้นเลยครับ
เป็นไงคะคุณป๊อปปี้คะ
คุณเคยกินอะไรแล้วมีความสุขขนาดนี้ไหมผมถามนิดหนึ่งคือมันอร่อยมากคือไข่ปลาเมนไทโกะเนี่ยเขาจะให้ความรสเค็ม
หือ อืม อืม
แต่ด้วยความวิธีการทำของเขาอะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงมันออกความหวานด้วยเบาๆรวมถึงกินกับข้าวแล้วมันเข้ากัน
โอ้ นี่
แล้วมีผักดองตัดเลี่ยนด้วยเบาๆ feeling ดีมาก
นี่ขนาดยังไม่เจอเทมปุระของเขาเลยนะ
ยังไม่เจอเทมปุระเลย
อะ
นี่มานี่ก่อนเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาเซตนี้พี่จะชิมเทมปุระเอง
ครับผม
เซตนี้บ้างค่ะ
ที่ 2ครับ
ครับเซตนี้นะครับเป็นเซตสำหรับคุณผู้ชมที่ปกติคนไทยเนี่ยจะชอบทานกุ้งนะครับ
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นเซตกุ้งครับผม
ครับ
อืม
ก็จะมีกุ้ง3ตัวมีกุ้งบดไบโอบะนะครับแล้วก็ผักก็จะเป็นฟักทองกับเห็ดหอมเหมือนกัน
อืม อ๋อไบ
ครับผม
อืม
โอบะด้วยเหรอ
ครับ
ว่ามันต้องกินคู่กันใช่ไหมมันถึงจะอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วกินคู่กันเนี่ยมันจะได้ความหอมจากไบโอบะด้วยครับมันจะค่อนข้างอร่อย
อืม
เซตนี้ก็จะเน้นไปทางที่กุ้งเทมปุระไปเลย
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ราคาเท่ากันไหมฮะเท่ากับเซตแรกไหม
เซตนี้จะเป็น370บาทครับ
อ๋อเพิ่มอีก20 บาท
ใช่ครับ
แต่ก็ยังได้นี่กินแบบไข่ปลาเมนไทโกะได้ไม่อั้นเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ เหมือนเดิมครับ
อ้าวพี่ฝนบอกรสชาติเราหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ขนาดคือเขาทอดมาสักพักหนึ่งแล้วถ้าไปที่ร้าน
อืม
ใช่ครับ
มันจะทอดมาร้อนๆนะมันกรอบข้างนอกแต่ข้างในมันนุ่ม
เออ
ครับ
แล้วก็ตัวซอสเขาก็ อร่อยมันแบบหวานๆเค็มๆกำลังดีมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
นี่น่าทานมากรวมถึงยังมีเมนูอื่นๆอีกอย่าง
อืม
ครับก็สำหรับคน
นี้ฮะ โซบะเย็นใช่ไหมครับ
ครับผมสำหรับคนที่ชอบทานเส้นนะครับก็จะมีทั้งโซบะและอุด้งซึ่ง2
อืม อืม
อืม
ตัวเนี้ยนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
นำเข้าเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่เป็นคุณภาพนำเข้านะยังไงก็อร่อยแน่นอนปั้นที่นู่น
ครับ ครับใช่ครับปั้นที่นู่นส่งมา
ใช่ไหมฮะ สุดยอด
นี่ทั้งโซบะทั้งอูด้งเลือกได้ชอบเส้นแบบไหนลองดูนะคะ
นี่ ครับ ผมถามนิดนึงนะเวลาทานก็คือเททุกอย่างลงไปในน้ำจิ้มใช่ไหมแล้วก็เอาเส้น
ครับ ใช่ครับก็ผสมกันแล้วก็เอาเส้นจุ่ม
จุ่ม
จุ่ม
แล้วก็ทาน
อ
ครับ
โอ้ต้องซดให้มีเสียงด้วยมันถึงจะฟิน
ืม
ใช่ครับตามสไตล์ญี่ปุ่
ใช่ไหม
<laughs> เออใคร
นครับผม
เออ
ยังไม่เคยลองทานแบบเย็นนะลองดูเพราะว่ามัน
ครับ
จริง
อร่อยอีกแบบหนึ่งอะ
ครับ
นี่นะครับมาที่ตรงนี้กันบ้างนี่ฮะ
ใช่ครับ ครับตรงนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เทมปุระข้าวหน้าเทมปุระครับหรือว่าเทนด้งนะครับ
ครับ เทนด้ง
ตัวนี้จะเป็นเทนด้งหอยนางรมซึ่งเป็นหอยนางรมจากจังหวัดมิยากิ
อืม ค่ะ
นะครับประเทศญี่ปุ่น ครับ
แล้วราดซอสอะไรอะครับสีน่าทานมากเลย
อันนี้จะเป็น ซอสเทนด้งโดยเฉพาะครับก็จะให้ความหวานๆเค็มๆ
อืม
อืม
ก็จะมีบางท่านที่จะชอบทานเป็นซอสแนวนี้มากกว่า
อ๋
ก็จะแนะนำเป็น
อ๋อ
อ
ตัวเทนด้ง
จะให้ความหวานหน่อย
แล้วที่ด้านหน้านี้ล่ะคะมี
ใช่ครับ
เออ
ครับ
อะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ต้องยังไงครับเนี่ย
ด้านหน้านี่ก็คือจะเป็นตัวท็อปปิ้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้
อืม
อืม
ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นหอยนางรมครับผมก็จะเป็นหอย
ค่ะ
อืม
นางรมตัวเดียวกับที่อยู่ในเทนด้ง
ตัว
ครับ
ครับ
ใหญ่ๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อวากิว A4 ครับ
อ
โอ
ซึ่งจะห่อด้วยไบโอบะ
้
ืม
อีกทีหนึ่ง
นี
A4
ครับ
่
เนื้อวากิว A4 น่าทานมากดูสิคุณผู้ชม
โอ้น่ากินเนาะ
แล้วทอด
ครับ
จะเป็นเมนูทอดทั้งหมดเลย
ใช่ครับเพราะว่าทางร้านก็จะเน้นเทมปุระครับผม
เป็นแบบเทมปุระเลย อื
เออ
ม
ครับ
แต่ก็การันตีว่ามันจะนุ่มอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เนาะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมาหลายๆคนในครอบครัวแล้วแบบเอ๊ะ
อืม
ครับ
ไม่อยากทานเทมปุระมีอะไรอีก
ครับ
ครับ
บ้างคะ
ก็ถ้าสำหรับ ถ้าผู้ใหญ่หรือว่าท่านใดที่ไม่ทานของทอดนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะมีนาเบะครับผม
อืม
ซึ่งเป็นนาเบะหมูหรือว่านาเบะเนื้อมีทั้งคู่เลยครับ
เออ
นี
นี่ feel ต้มๆบ้างเนาะ
่
ครับ
โอ้โฮรวมถึงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลต์ที่ นึกถึงอาหารญี่ปุ่นจะนึกถึงอันนี้แหละ
ใช
อูนิ่
ใช่ครับ
อื
ตัวนี้ก็
ม
มันทีเด็ดยังไงครับอันนี้
จะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอูนินำเข้าเหมือนกัน
ค่ะ ต้องชิมเสียหน่อย
อืม
ครับผมซึ่งอูนิตัวนี้เนี่ยก็จะวางบนไบโอบะเทมปุระอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
อ๋อเหรอดูสิว่าสีเขาแบบเนียนเนียนมาก
<chuckles> นี่ค่ะ อุ๊ย
น่าทานมากคือผมอยากทราบเบื้องต้นหน่อยได้ไหมว่าราคาเนี่ยจะประมาณเท่าไร
อื้อฮือ อื้อฮือ
ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่180บาทครับ
ฮะ1อ๋อ1คำ180 บาท
1คำ180บาทครับ
อุ๊ยราคาคุ้มมาก
อื้อฮือ
ใช่ครับ
โอ้โฮถือว่าเป็นอีกหนึ่งหายากแล้วก็ต้องหาสดและอร่อยอย่างเงี้ยยากแต่ไม่รู้ว่าให้พี่ฝนเล่าดีกว่าว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงพี่ฝนครับ
มันสดจริงๆแล้วคือ
อืม
ใบโอบะมันกินแล้วมันเข้ากัน
เออ
ใช่ครับ
คือโอ๊ยอร่อย
<chuckles> อร่อยใช่ไหม
อยากไปกินที่ร้าน
เดี๋ยวรอไปกินที่ร้าน
ได้ค่ะ
ได้
มาที่เมนูต่อไปครับด้านหน้าหน่อย
ครับ เมนูต่อไปจะเป็นข้าวผัดนะครับก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยก็เป็นข้าวผัดผักดองทาคานะนะครับทานกับเมนไทโกะครับผม
อืม ครับ อืม
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เออไม่ค่อยเห็นข้าวผัดแบบนี้เนาะแต่
น่าทานจริง นี่น้องๆ
ใช่ครับ
ที่ร้านนี้มี
ทานได้เลย
ครับ
เนาะรวมถึงเมนูอื่นๆมีข้าวหน้าอะไรอีกครับเต็มเลย
ครับก็จะเป็นแซลมอนนะครับข้าวหน้าแซลมอนไข่ปลาอิคุระ
ครับ
อ
อืม
ก็คือไข่ปลาแซลมอนเอง
ืม
อืม
ครับเพราะเนื่องด้วยคนไทยจะชอบทานแซลมอน
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มีข้าวหน้าปลาไหลเหมือนกันครับผม
ค่ะ มีไข่หวานก็มี
โอ้โฮคือ
ใช่ครับไข่หวานครับ
ปลาไหลแบบ แยกต่างหากมาก็มี
ผมติดใจนิดหนึ่งอะเรื่องของเมนไทโกะเห็นว่านี่คือเป็นเจ้า
ครับ ครับ
อันดับหนึ่งที่ส่งในทั่วไทยเลยเหรอหรือเปล่าครับหรือยังไงครับอันเนี้ย
คือ อันนี้จะเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นครับผม
เจ้าที่โด่งดังและเก่าแก่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
สุดยอดแสดงว่าการันตีเลยว่าคุณได้กินของที่ดีที่สุดแน่นอน
อันดับหนึ่งในเกาะคิวชู ครับ
อืม
เอาล่ะร้านอยู่ที่ไหนล่ะครับตอนนี้พี่รุต
ใช่ครับ ร้านนะครับจะสามารถไปเจอกันได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่ฝั่ง
ครับ
ค่ะ
สเปลชั้น2ครับผม
อาและเห็นบอกมีโพรโมชันให้แฟนรายการด้วยใช่ไหมคะ
อืม อุ๊ยยังไง
ครับผมก็สำหรับรายการนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้สามารถแจ้งที่หน้าร้านได้สาขารังสิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้รับส่วนลดค่าอาหารเป็นจำนวน 10%ครับ
โอ
10%บอกมาจากแซ่บพาซ่ามีจำกัดไหมแบบ
้
ใช่ครับ
เวลาช่วงไหนถึงช่วงไหน
ช่วงระยะเวลานะครับก็จะจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยครับ
อาสิ้น
เดือนนี้เลยอ้าว
ครับ
เดือนมีเวลาอีกหลายวันไปกันค่ะคุณ
ไปกัน
ครับ
ผู้ชม
ถูกต้องครับผมยามายะครับขอบคุณมากครับคุณรุต
ขอบคุณค
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
่ะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะไทซ่าของเราจะพาไปทานสารพัดของหวานเลยอร่อยแน่นอนครับรวมถึงใครรอช็อปเสื้อผ้าสีเหลืองเก๋ๆหลากหลายแนวก็รอช็อปเช่นเดียวกันพักสักครู่ครับ
พลาซ่า พลาซ่า
เอาละครับกลับมาเบรกนี้ฮะเจซ่าจะพาเราไปช้อปปิ้งเสื้อเหลืองหลากหลายแนวครับบอกเลยว่าต้องช็อปให้ได้เลยไปแซ่บกันเลย
เจซ่าพาแซบ
วันนี้นะคะเจซ่าเนี่ยพามาทำความรู้จักกับร้านใส่สวยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ แล้วก็ต้องสวัสดีเจ้าของร้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางค่ะ ภูสดิสาร่มรุกค่ะ เจ้าของร้านใส่สวยค่ะ
นี่ใส่สวยจริงไหมคะ ต้องสวยเนาะโหเหลืองขนาดนี้
จริง ใช่
แต่คำถามแรกเลยคือ ดอกดาวเรืองเนี่ยเอามาทำไมคะ
ย้อมผ้าค่ะ
อ๋อ
ผ้าของร้านใส่สวยคือย้อมจากดอกดาวเรือง
อย่างเสื้อที่คุณนางใส่เนี่ยก็คือเป็นเสื้อยืดเนาะ
ค่ะ เป็นเสื้อยืดคอตตอน
ขายยังไงคะ
ไซส์ S M 399 บาท ไซส์ L XL 499 บาท
499 บาทนะราคาไม่เหมือนกัน กังวลอยู่นิดนึง แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากรู้ด้วยว่าเอาไปซักรวมกันเนี่ยมันจะแบบว่าสีตกไหม
อ๋อ ซักแยก 3 ครั้ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นปนได้เลยค่ะ
ก็คือปนได้
สีมันจะไม่ไหลเข้าผ้าอื่นเลย
ซักกับผ้าขาวก็ยังไม่ปนกันเลยใช่อุ้ยตัวนี้มีลายด้วยนะเป็นลายปักด้วยคุณผู้ชมคะสวยมากแล้วด้านหลังมีซิปอีกดูดิ
ใช่ค่ะ
อันนี้690 บาทเฉพาะรายการของเจ๊แพมนะคะคือปกติเจ้าของร้านบอกเองนะว่าไม่ได้ขายราคานี้
ใช่
อุ้ยดีมากเลยอะกระโปรงขายยังไงอะคะคุณนาง
ใช่ 890 บาท
890 บาทมีโบด้วยอันนี้ใส่ยังไงได้บ้างคะเนี่ย
ใส่เป็นกระโปรงใส่เป็นเกาะอก
กระโปร งเกาะอกก็
ไปเที่ยวทะเลสวยๆใส่เกาะอก
890 บาทซื้อไปชุด่นี้เดียวนะได้2ดีไซน์นะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ทำไมเป็นสีชมพูอะ
ใช อันนั้นจากต้นกล้วยน้ำว้า
อ๋อนึกว่าดอกดาวเรืองจะแบบสีชมพูไม่ใช่นะนี่ทำจากกล้วยกล้วยอะไรนะ
ค่ะต้นกล้วยน้ำว้าที่เราทานกันทุกวันนี้ค่ะลำต้นของเขานะคะ
โอ้โห ลำต้นของเขาสามารถทำให้เสื้อผ้าเป็นสีชมพูแบบธรรมชาติและไม่มีสารเคมีด้วยแล้วก็อันเนี้ยสีมันจะแปลกเพื่อนเนี่ยทำไมเนี่ยตัว
อ๋ออันนี้จากเหง้าของเขา
อ๋อตัวกางเกงนี่นะ
คือเรามีลำต้นแล้วมีเหง้า เราสามารถใช้มาย้อมได้หมดเลย
อืม โอ้น่ารักมาก
แล้วก็เป็นเฉดสีที่ต่างออกไป
อะ ผ้าพันคอบ้างกับคุณนางค่ะที่ใส่อยู่เท่าไหร่เนี่ย
1,290
1,290 สวยมากแล้วดูล่ะ
ยาว2 เมตรกว้าง80เซนติเมตร
ทำไมมันนุ่มขนาดนี้เนี่ย
เป็นผ้าฝ้าย 100% ทอกี่โบราณนะคะลายลูกแก้ว
คุณนางค่ะเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมอ่ะคืออยากใส่แล้วเพราะว่าสีเหลืองมันเป็นสีมงคลเนาะแล้วเป็นเสื้อผ้าที่แบบปีนี้ต้องใส่เลยสีเหลืองแล้วจะเฮงจะรวยจะปังฝากร้านหน่อยค่ะ
ถูกต้อง ใช่ ถ้าในของเจ๊แพมจะลดให้ราคาอย่างที่บอกเลยค่ะ690 บาท
นี่น่ารักมากเลยค่ะคุณนางขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้คุณผู้ชมถ้าอยากใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วสวยแบบนี้นะคะเชื่อเจ๊ค่ะรีบตำเลยนะคะ
ราคาดีจริงๆครับโอ้โหมีเสื้อเหลืองใส่ตลอดทั้งเดือนแบบนี้สบายตัวเลยครับ
ช็อปกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้ว
ส่วนไทยซ่าวันนี้ค่ะเอาใจคนที่ชอบกินขนมค่ะเพราะว่าวันนี้มีร้านอร่อยจากทั่วไทยเลยมาแนะนำว่ามีร้านไหนบ้างจะอร่อยไปดูกันเลยค่ะ
อืม ครับ
ไทยซ่า
ไทยซาวันนี้ เอาใจสายหวาน ชวนไปชิมนมสดขนมปังปิ้งเตาถ่านยามเย็น ที่ร้านกินนมชมวังจังหวัดลำปาง เมนูแนะนำขนมปังปิ้งเตาถ่าน เสิร์ฟร้อนๆถึงโต๊ะ ขนมปังเนื้อนุ่มหอมกลิ่นเตาถ่าน ขนมปังนึ่งสังขยาสองใจ เสิร์ฟคู่กับสังขยาใบเตยและชาไทย หรือจะเป็นขนมปังปิ้ง top ด้วยสังขยาชาไทยและไอศกรีม ใครผ่านไปจังหวัดลำปาง แวะไปเช็คอินกันได้นะคะ ต่อกันด้วยเครปเย็นที่ร้านเครปพี่หมื่นจังหวัดชัยนาทที่เอาใจทุเรียน lover ด้วยเมนูเครปเย็นทุเรียน ในราคาเพียง 89 บาทเท่านั้น เสิร์ฟมาพร้อมกับท็อปปิ้งแน่นๆ ทั้งทุเรียน ฝอยทอง ไอศกรีม วิปครีม โรยด้วยอัลมอนด์ ส่วนเมนูอื่นๆ ทางร้านก็มีพร้อมเสิร์ฟ ในราคาสบายกระเป๋า โดยเครปเย็นราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท ส่วนเครปร้อน2ไส้ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท ใครผ่านไปแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ส่วนใครที่เป็นสายมูปักหมุดมาเช็คอินกันที่นี่เลยค่ะ ออเดนคาเฟ่จังหวัดพิษณุโลก คาเฟ่สไตล์มินิมอล ภายในมีโซนโหราศาสตร์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและสนใจ เมนูแนะนำเครื่องดื่ม 12 ราศีที่ให้คุณลูกค้าเลือกสั่งตามเดือนเกิด โดยเป็นเมนูที่ทางร้านได้รังสรรค์ขึ้นมา สะท้อนตามบุคลิกของแต่ละราศี นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูทั่วไป อย่างเครื่องดื่มชากาแฟ ใครที่อยากมาลิ้มลองเครื่องดื่มตามราศีแวะมากันได้นะคะ ปิดท้ายกันที่ร้านขนมครกโบราณสมุนไพรเพื่อสุขภาพจังหวัดสตูล ขนมครกสูตรโบราณ ที่ทางร้านทำสดใหม่ทุกวัน โดยขนมครกแต่ละสีจะใช้สีจากธรรมชาติ สีขาวสูตรดั้งเดิมจากข้าวหอมมะลิ สีเขียวจากใบเตย สีฟ้าจากดอกอัญชัน และสีม่วงจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ รสชาติหอมอร่อย หวานน้อย ทานเดียวๆก็อร่อย หรือจะจิ้มน้ำตาลทานแบบโบราณ ก็อร่อยอีกแบบ โดยทางร้านขายเพียงชุดละ 20 บาทเท่านั้น แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
นี่ถ้าสตูลอยู่แค่หน้าปากซอยนี่ไปแล้วนะ ขนมครกโบราณนี่ต้องโดนเดี๋ยวนี้เลย
จริงๆพี่ไปได้เลยนะตอนนี้
ยังทำงานก่อน
อ๋อทำงานกับเราก่อนโอ้โถเอ๋ยแน่นอนจะไปตามมาได้นะครับแต่ตอนนี้ฮะพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีข่าวน่าสนใจบ้างครับตอนนี้
โอ้ทำงาน สวัสดีค่ะ
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ
ใคร
น่าสนใจมากกว่าข่าวอีกตอนนี้บอกเลย
ใช่ฮอตม
มา
อยากข้ามไปคุยกับเขาเลย
าก ใช่ค่ะ
หุย
หลิงออมมาคนนี้
ว้าว ผมเป็นแฟนคลับด้วยเดี๋ยวรอเจอ
คนนี้แบบสั่นๆอยู่ข้างๆตลอดเวลารู้ว่าหลิงออมมา
ติดตามไงติดตามผมชื่นชอบครับผม
น่ารักจริงน่ารักจริง
เดี๋ยวรอดูในข่าวสามสีนะครับแต่ตอนนี้ฮะต้องบอกว่าหมากคิมครับเขามาเชิญด้วยตัวเองเลยกับงานหมากคิม
ค่ะ
Garden of Love ครับที่อยากจะชวนแฟนๆนะครับมางานนี้กันในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ตอนบ่าย 2 โมงตรงครับ
ค่ะ
ที่ Phoenix Grand Ballroom ชั้น 5 Phoenix ประตูน้ำครับเป็นงานที่อบอวลไปด้วยความรักครับแน่นอนอยู่แล้วหมากคิมู
แน่นอน ถ ก
ไปกันได้เลยนะครับติดตามข้อมูลได้ที่3 plus ครับ
ค่ะและคืนนี้นะคะติดตามกันต่อค่ะในวันที่ฝนพร่างพรายค่ะ
จบรายการอย่าลืมติดตามข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า